สวัสดีครับ หัวข้อในวันนี้คือ ยิงโฆษณาลักษณะคลิปวิดีโอ ยูทูป แบบตรงกลุ่มเป้าหมายกำหนดกำหนดช่องให้โฆษณาไปปรากฏ การตั้งค่าดังต่อไปนี้นะครับ เริ่มไปพร้อมๆกันคลิกสร้างแคมเปญใหม่ สร้างแคมเปญโดยไม่มีคำแนะนำเลือกหัวข้อนี้นะครับวิดีโอครับ จึงจะสามารถใช้ลูกเล่นที่ผมกล่าวมาข้างต้นได้ หัวข้อเลือกประเภทย่อยของแคมเปญให้เลือกเป็นแคมเปญวิดีโอที่กำหนดนะดำเนินการต่อ ขออนุญาตข้ามไปในส่วนของกลุ่มเป้าหมายนะ ข้อสังเกตสำหรับแคมเปญลักษณะนี้คือสามารถกำหนดช่อง ยูทูป ที่จะไปนำส่งโฆษณาได้นะครับ เลื่อนลงไปในส่วนเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งสามารถตั้งได้ประมาณ สี่ ส่วนนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างเลยนะ หัวข้อสร้างกลุ่มโฆษณาของคุณ พบกับกลุ่มเป้าหมายดังต่อไปนี้ครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับคือข้อมูลประชากรและกลุ่มเป้าหมายหลักของระบบนะครับ ตรงนี้ ส่วนที่สองคือ keyword ถ้อยคำที่ผู้คนสนใจ ส่วนที่สามหัวข้อ เช่น หัวข้อการเงินข่าวสาร คอมพิวเตอร์ เหล่านี้ ต่อไปตำแหน่งโฆษณาครับ หมายถึงช่อง ยูทูป ที่คุณสามารถกำหนดขายอะไหล่รถซิ่ง คุณก็ต้องลงขายในช่อง ยูทูป เกี่ยวกับการแต่งรถ อุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตร คุณก็เลือกไปดูช่องค้นหาใน ยูทูป อะนะ การเกษตร ดี ไอ วาย คนที่ชอบตกแต่งบ้านต่างๆ ที่อยู่ในแวดวงเกษตร สามารถค้นหาได้นะครับ สำหรับใครทำการตลาดหาลูกค้าออนไลน์รับตัวแทน คุณก็พิมพ์เกี่ยวกับพวกเฟซไลน์ ยูทูป การลงโฆษณาการยิง ad ยกตัวอย่าง ตามหานักธุรกิจออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ ก็ลองพิมพ์ประมาณนี้ยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นช่องของผมคือพิมพ์ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ พิมพ์ keyword นี้มันโผล่ช่องของผมแล้วก็แล้วคุณผู้ชมก็สามารถติ๊กกลุ่มเป้าหมายนำส่งมายังช่องนี้ยกตัวอย่างนะครับ คุณวินเนอร์ตรงนี้ผมจำได้นะครับ คือสอนการลงโฆษณาทาสแมวสอนยิง ad ก็น่าจะตรงนะครับ แต่ว่าดูจำนวนผู้ติดตามนะครับ ดูยอดผู้ติดตามก็เดาได้ว่าอาจจะมียอดวิวสูง วิดีโอยังน้อยแต่มีผู้ติดตามสูงก็มีก็น่าสนใจนะครับ ทิศทางการพุ่งทะยาน อ่านค่ามิเตอร์การแสดงผลนะ แนะนำการดูค่าประมาณรายสัปดาห์ที่มีการแสดงผลไม่เกี่ยวกับการตั้งงบประมาณอะไรทั้งสิ้นนะครับ คืออิงจากการตั้งค่าแคมเปญตัวเลขถือว่าใช้ได้ครับ ต่อไปคือเกี่ยวกับการกำหนด การกำหนดงบประมาณนะครับ ว่าเราใส่ไปเท่าไหร่ ใส่ใช้เงินแค่หลักสิบหลักร้อยต่อวัน ค่าการแสดงผลรายสัปดาห์ รวมเจ็ดวัน ยังไงก็ไม่น่าจะเกินห้าล้านห้านะ ให้มันรองรับกับเงินที่จ่ายไปนะครับ ให้มันสอดคล้องกันนั่นเองครับ โอกาสในการแสดงผลในรายสัปดาห์ก็ไม่เกินก็ไม่เกินห้าล้านห้าอันดับแรกให้เข้ามาที่ในส่วนกำหนดตำแหน่ง ถ้าใครอยากจะโฟกัสเรื่อง ระบุตำแหน่งช่อง ยูทูป ที่ต้องการให้โฆษณาของคุณไปโผล่แต่ต้องเป็นแคมเปญเกี่ยวกับวิดีโอที่ผมแนะนำช่วงต้นนะ แคมเปญนี้เท่านั้นนะ จึงจะสามารถใช้ลูกเล่นนี้ได้ ให้มันเกินสิบช่อง สิบกว่าช่องยังถือว่าน้อยนะ เอาชัวร์ๆก็ประมาณยี่สิบกว่าช่องจะจะโอเคมากเลือกช่องที่กำหนดเรียบร้อยแล้ว ลงรายละเอียดหัวข้อที่สี่เลือกช่อง ยูทูป ที่ต้องการให้โฆษณาปรากฏ ต่อไปคุณผู้ชม ควรที่จะเข้ามากำหนดตรงนี้นะครับ ในหัวข้อข้อมูลประชากร ติ๊กตามนี้ได้เลยนะครับ ใครอยากจะเลียนแบบเพศชายเพศหญิง และไม่ระบุ ติ๊กตามนี้ช่องที่สองอายุส่วนตัวผมชอบใช้ยี่สิบห้าไปจนถึงหกสิบห้าแบบนี้ สถานะอย่างอื่นไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ขั้นกลุ่มเป้าหมายในขั้นที่สองที่พิมพ์ค้นหานะ หรือว่าเรียกเรียกดูนะครับ พฤติกรรมความสนใจนั่นเองครับ ในส่วนนี้ด้านธุรกิจออนไลน์ งานการตลาดเหล่านี้ลองลองพิมพ์แล้วให้ระบบมันมันช่วยค้นหานะครับ แสดงขึ้นมาคุณก็แค่ติ๊ก ส่วนตัวผมทำการตลาดออนไลน์ผมติ๊กแค่เรื่องของบริการด้านการโฆษณา ด้านการเงินสำหรับธุรกิจ สอดคล้องกับผมสามอย่างนี้ จากนั้นครับ keyword ครับ ผมใช้ keyword ที่มีชื่อว่าการตลาดออนไลน์ในช่องในช่องที่สองนะครับ ปล่อยช่องลิงก์เว้นว่างนะครับ ให้คุณติ๊กช่องที่สองแล้วกด enter ครับเกี่ยวข้องขึ้นมา อย่างเช่นรับสร้างเพจการสร้างเพจทำเพจ Facebook เหล่านี้มันโชว์ขึ้นมา ถ้าคิดว่ามันตรงทุก keyword คุณก็แค่เพิ่มแนวคิดทั้งหมดลงไป ในส่วนขั้นขั้นตอนนี้นะครับ หัวข้อเนื้อหาเกี่ยวกับเฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับการเงินน่าจะพวกเทรดหุ้นอะไรต่างๆ เกี่ยวกับการเงินนะนะเข้ามาติ๊ก คุณจะติ๊กคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ครับ คุณดูที่ค่าการแสดงผลมันอาจจะเพิ่มจะลดก็แล้วแต่เงื่อนไขนะ เอาตัวเลขสวยๆประมาณสักห้าล้านหกล้านถือว่าสวยงามมากภายในหนึ่งสัปดาห์การแสดงผลห้าหกล้านโดยเฉลี่ยนะครับ กับเงินแค่หลักสิบ สี่สิบห้าสิบก็เริ่มยิงได้แล้วนะครับ จากนั้นการเสนอราคาเสนอราคาต่อหนึ่งการดู ส่วนมากชาวบ้านชาวช่องเขาใส่แค่ ศูนย์จุดสามห้า จุดสามห้า ต่อการดูนะ ผมจะใส่ต่อการดูนะ สูงถึง ศูนย์จุดห้า ครับ ราคาเมื่อเนื้อเนื้อหาได้รับความนิยมผมใส่ไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเพิ่มเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า ในอนาคต หรือบางบางคลิปที่มันมีมูลค่าสูงผมใส่เป็น หนึ่ง บาทนะครับ ในส่วนนี้ใครอยากจะเลียนแบบ หรือใครจะใส่แค่ ศูนย์จุดสามห้า ต่อหนึ่งคลิกก็แล้วแต่นะ เพราะคลิปของผมมันมีมูลค่าใครคลิกดูโอกาสปิดการขายสูงมากนะครับ เพราะยุคนี้ใครก็สนใจเรื่องเรียนออนไลน์ ซึ่งราคาไม่แพง ราคาแค่หลักพันนิดๆนะครับ สามารถมีช่องทางหารายได้ ในส่วนตัวนะของผมก็น่าจะโอกาสตัดสินใจโทรเข้ามาในในคลิปมันมีเบอร์โทรนะ ประมาณนี้ครับ แนะนำให้เลือกเป็นรายวันนะครับ อย่างเช่น สี่สิบ บาทต่อวัน อย่าลืมคลิกกำหนดวันสิ้นสุดนะครับ เครือข่ายการแสดงผล ก็ดูว่ามันสอดคล้องประเทศไทยพวกเหล่านี้ข้ามมาภาษาไทยโอเคเรียบร้อย พื้นที่โฆษณาส่วนตัวผมจะขยายนะครับ หมายถึงเนื้อหาที่มันล่อแหลม ซึ่งมันก็รองรับกับธุรกิจของผมต้องดูให้ดีนะครับ ปกติเขาใช้มาตรฐานแต่ผมจะขยายให้มันเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น สิ่งตรงนี้นะครับ ป้ายกำกับต้องติ๊กเข้ามานะที่ยกเว้น ผมจะยกเว้น stream แบบสด เขาจะเข้ามาดูไลฟ์สดเนี่ย คิดว่าเขาคงเบื่อโฆษณานะครับ ผมผมจึงติ๊กตรงนี้เพื่อให้ งดเว้น ห้ามลงโฆษณาไปยัง stream ไลฟ์สดไม่เอา และตรงนี้ครับผมติ๊กไว้เนื้อหาสำหรับเด็กห้ามดู ผู้ผู้ชมที่ที่มีผู้ปกครองคอยแนะนำหมายถึงเด็กผมก็ไม่เอานะครับ ติ๊กตรงนี้แล้วเนื้อหาไม่มีป้ายกำกับระบบมันติ๊กมาให้เอาตามนี้นะครับ จดได้เลย อุปกรณ์นะครับ ผมจะเลือกเป็นทุกวัน และตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็นเก้าโมงเช้าไปจนถึงหกทุ่มส่วนตัวใครอยากจะเลียนแบบก็แล้วแต่นะครับเก้าโมงเช้าจนถึงหกทุ่มความถี่เออสุดท้ายนะครับ แถมให้ความถี่นิดนึง ความถี่สูงสุดต่อการแสดงผลผมเลือก ผมผมจะปล่อยให้มันสูงสุดนะครับ แต่ว่าความถี่ในการดูผมจะกำหนดให้ดูแค่สามครั้ง ดูสามครั้งแล้วถ้าไม่สนใจก็ไม่ต้องสนใจเอาง่ายๆนะ ประมาณนี้นี่คือความหมาย ดูถ้าคนจะสนใจจริงดูครั้งเดียวเขาก็สนใจถูกไหมแต่ว่าผมก็เน้นย้ำไปสามครั้ง ที่เหลือก็แค่คัดลอกลิงก์วิดีโอของคุณนำมาวางตรงนี้นะครับ จากนั้นเมื่อโหลดเรียบร้อย โชว์ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แค่ใส่คำบรรยายหนึ่ง สอง สามตามที่เขาแนะนำนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ให้บริการดุจญาติมิตรคำที่มันง่ายๆมากที่สุดเพราะว่า รูปปกมันก็บอกอยู่แล้วว่าเราสื่อถึงอะไร ชื่อช่องของเรามันก็บ่งบอกอยู่แล้ว อย่าบรรยายเยอะเกินนะครับ เดี๋ยว ระบบตรวจจับ keyword บางครั้งมันผิดเพี้ยนเขาจะบล็อกโฆษณาของเรา พยายามใช้คำง่ายๆให้โฆษณาผ่านให้ง่ายที่สุดนะครับ จากนั้นคุณก็คลิกสร้างแคมเปญนะครับ จากบริเวณนี้ด้านล่างนะ เมื่อคุณเข้าสู่หน้าหน้าหลักของ Google Ads นะครับ คลิกสามขีดมุมซ้ายเพื่อเลือกไปเช็คดูแคมเปญที่คุณเพิ่งสร้างนะว่าอนุมัติหรือไม่นะ เมื่อคลิกเลือกแล้วก็ เลื่อนลงไป ไปดูในส่วนส่วนโฆษณาส่วนมากจะติดในส่วนโฆษณานะครับ เลือกมาลากเมาส์มา ในหัวข้อโฆษณาและส่วนขยาย แล้วติ๊กในหัวข้อโฆษณา จากนั้นลากเมาส์มาเลื่อนดู นะครับ ดูที่สถานะครับ คุณจะขึ้นคำว่ารออนุมัติ ถ้าผ่านแล้วจะขึ้นคำว่ามีสิทธิ์ เพียงเท่านี้ครับ ขอให้มันขึ้นมีสิทธิ์ทุกคนนะครับ โฆษณารัน แล้วแก้ปัญหาถ้าถ้าโฆษณาไม่วิ่งมันนิ่ง ไปเช็คดูยอดวิวใน Analytics ของ ยูทูบ นะครับ YouTube Studio แต่ใน Analytics ของ Google บางทีดูไม่เป็น มันไม่ค่อยวิ่ง ต้องต้องเช็คดูให้ดี มันไม่วิ่งเพราะอะไรดูไม่เป็นหรือ หรือมันไม่วิ่งจริงๆ ถ้ามันไม่วิ่งคุณต้องเข้ามาแก้นะครับ แก้ในส่วนคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วเข้าไปในกลุ่มโฆษณาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วปรับแก้ตรงนี้ครับ ซี พี วี สูงสุด ถ้าคุณใส่เข้าไปแค่ไม่กี่ ยอดคลิกเนี่ยมันต่ำเกินไป โฆษณามันไม่วิ่งนะครับ คุณผู้ชม ส่วนตัว โฆษณาของผมมันมันมีมูลค่าสูงนะครับ ถ้าใครดูปุ๊บมีโอกาสซื้อสูงเนี่ยผมใช้ไปสองบาทเลยทีเดียวนะ แต่ส่วนมากแนะนำให้คุณผู้ชมใช้ไม่ไม่ควรเกินหนึ่งบาทนะครับ มือใหม่ก็ทดทดลองดูหนึ่งบาท ถ้ามันไม่ใส่หนึ่งบาทแล้วมันไม่วิ่งปกติ ปกติแล้วห้าสิบตังค์มันก็วิ่งแล้วนะครับ ถ้าใส่หนึ่งบาทมันไม่วิ่งแสดงว่าแสดงว่าตัวโฆษณาคอนเทนต์ของคุณเนี่ยมันไม่ดึงดูดรูปปก คำพาดหัวคำบรรยายมันไม่ดึงดูดต้องไปแก้ให้ตรงจุดนะครับ มันไม่วิ่งเพราะอะไร ใช้หลักเกณฑ์ที่ผมเล่ามาก็น่าจะทำได้ระดับหนึ่งนะครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ ยูทูบ ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ